แค่สองตอนแรกของละคร เกมรักทรยศ The Betrayal ที่ออนแอร์เท่านั้นแหละโลกโซเชียลแทบระเบิด เพราะความร้อนแรงของนักแสดงตัวพ่อตัวแม่อย่าง อนันดา เอเวอริ่งแฮม และแอนทองประสมโดยเฉพาะแอนเนี่ยแฟนๆบอกราชินีกลับมาแล้ว รอขึ้นนั่งบัลลังก์รางวัลนักแสดงนำหญิงได้เลย สำหรับเกมรักทรยศ ผลิตโดยค่ายจูนายแนวซีเนมาติกดราม่าสุดเข้มข้นเป็นการโคจรมาประกบคู่กันครั้งแรกของอนันดา และแอนทองประสมร่วมด้วยแพทริเซียกู๊ดที่กล้าพลิกบทบาทจากนางเอกมารับบทมือที่สามได้อย่างถึงอารมณ์ และยังมีทัพนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง อาทิแม็กณัฐพัฒน์ มากิมาชิดา ชายชาตโยดม จอยรินลณี จีสุทธิรักษ์ ต้นหอมสกุลตลา ไบรท์ระพีพงษ์ ต่ายเพ็ญพัก เจี๊ยบศักราช อันดากุลธีรา ลูกว่าพิจิกา น้ำหนึ่งสุทธิเดชานัย เพทายพลอยมีค่า นีรนุชเมฆใหญ่ ปลายปรเมศ ปาร์ตี้วัชรพลนนท์ภักดีและอื่นๆโดยเรื่องนี้รีเมคดัดแปลงจากซีรีส์ชื่อดังด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ ลิขสิทธิ์จาก บี บี ซี Studios ประเทศอังกฤษ กำกับการแสดงโดยวิรดาคูหาวันและบุญญาอริยศรีวัฒนา เกมรักทรยศ เป็นเรื่องราวของชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบในทุกด้านของ หมอเจน แอน จิตแพทย์ชื่อดังและอาทิน อนันดาสามีรูปหล่อสุดฮอต เจ้าของโรงแรมที่กำลังขาดทุนมีอันสะดุด เมื่อเธอพบเส้นผมปริศนาบนผ้าพันคอของสามีที่เธอหยิบมาใช้โดยบังเอิญ จุดเริ่มต้นความสั่นคลอนของความเชื่อใจก็เกิดขึ้น ซึ่งก็ทำให้ลูกชายลูกสาววัยกำลังน่ารักอย่าง พัด แม็ก และพลอย มากิต้องได้รับผลกระทบไปด้วย หมอเจนพยายามหาคำตอบจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจาก เตย น้ำหนึ่ง คนไข้ของเธอที่โดนทำร้ายโดย แดน เพทาย แฟนหนุ่มอยู่เสมอกระทั่งพบว่าสามีของเธอนอกใจไปคบกับ เคท แพทริเซีย สาวสวยลูกของนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล บุญญา เจี๊ยบศักราช กับคุณหญิงมินตราต่าย เพ็ญพัก อีกทั้งเพื่อนสนิทมากมายที่รายล้อมทั้งคู่ อาทิ หมอโรส ต้นหอม หมออายุรเวชที่เป็นเพื่อนสนิทอาทิน อนันดา ตั้งแต่เด็กและเพื่อนข้างบ้านอย่างอันนา จอย ภรรยาของชัด ชาย เจ้าของธุรกิจบัญชีที่ดูแลการเงินให้โรงแรมของอาทิน ต่างก็รู้เห็นเป็นใจไม่เว้นแม้แต่ สร้อยสน นีรนุชแม่แท้ๆของอาทิน หมอเจนผิดหวังและเสียใจมากที่ทุกคนรู้และช่วยกันปกปิดเธอจึงต้องการเอาคืนคนทั้งคู่อย่างสาสม รวมถึงคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงครั้งนี้ ซึ่งมีตุล จี ดาราชื่อดังและเป็นคนไข้ของเธอแอบให้การช่วยเหลือ ท่ามกลางปัญหาใหญ่อื่นๆ ไม่ว่าความรู้สึกของลูกทั้งสองที่สับสน และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ หลังการตัดสินใจเริ่มเกมเอาคืนครั้งนี้เกิดขึ้น โดยแอนทองประสมเล่าว่า ดีใจและรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะหลังจากที่ออกอากาศไปแล้ว ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ ไม่คิดว่าคนจะรอดูกันขนาดนี้ สำหรับเรื่องนี้ยอมรับเลยว่ายากที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยรับงานแสดงมา เพราะบทเครียดทั้งเรื่องไม่มีเบาเลยค่ะเหมือนเป็นการเรียนรู้ใหม่ของแอนทางการแสดงก็ว่าได้ ทั้งวิธีการทำงานกับทีมงานที่เป็นทีมผลิตซีรีส์ หรือกับอนันดาที่ต้องยอมรับว่าการแสดงของแอนนั้นสู้อนันดาไม่ได้เลย ด้วยความที่ตลอดมาแอนเล่นไปตามบทใช้ความเข้าใจในแบบที่ตัวเองเข้าใจ และประสบการณ์การทำงานโดยไม่เคยเรียนการแสดงมา และคิดว่าตัวเองแน่แล้ว แต่พอมาเจออีกฝ่ายที่เขาสามารถคิดนอกบทได้ ด้วยความที่อนันดาได้เรียนการแสดงอย่างจริงจังมาก่อน เราก็เลยได้เรียนรู้วิชาจังหวะการแสดงจากเขา ส่วนกับน้องแพทถึงเราจะไม่ได้เจอกันมากในเรื่อง แต่ทุกครั้งที่เจอเราสู้กันมากน้องทำให้แอนประหลาดใจได้ทุกครั้งว่าเล่นได้แบบทำให้เราเชื่อจริงๆว่าเขาคือเคสเก่งมากๆค่ะ บทสรุปเรื่องราว ความรัก และการแก้แค้นที่ฟาดฟันอย่างมีชั้นเชิงจะเป็นอย่างไร ติดตามชมได้ในเกมรักทรยศ The Betrayal ทุกวันพุธพฤหัสบดี ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus